ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวนเกษตรสมใจนึกวันนี้ก็มา ที่ศูนย์เรียนรู้ เดี๋ยวก็ ท่องเที่ยวเชิงเชิงเกษตรของสวนเกษตรสมใจนึก
ครับผม
ครับอ่านี่นี่เที่ยวดูบริเวณสวน
ครับผม
นี่ก็ ทีนี้มันเป็นสวนผสมนี่นี่มังคุด ฮะ
มังคุดนะครับ
นะฮะ นี่ก็
มังคุดก็กำลังติดลูกนะครับ
ส้มซ่าที่ที่ที่ว่าดก อ่า
ส้มซ่านะครับ
ฮะ นี่ก็เป็น เป็นมะม่วงที่ว่ามงคลไงมะม่วงโชคโชคอันนั้น
อ่า
นะฮะอ่า
โชคอนันต์นะครับ
นะฮะเนี่ย
ติดลูกแล้วครับ
นะฮะ ครับ
นี่ฮะ
ก็ มามามาทางนี้ก็มี
ส้มซ่า
เนี่ยส้มซ่ากระดกดกมากเลยฮะ นี่ส้มซ่า นี่ก็ ทุเรียน ต้นต้น ต้นนี้ก็เป็นทุเรียน พวกกบฮะกบกบเนี่ย นะฮะ อ้าวนี่ นี่ก็ เงาะ
อืม
นี่แหละฮะเงาะเงาะทองผาภูมิ
ก็ทองผาภูมิ
เนี่ยเนี่ยต้นนี้เงาะ
ต้นใหญ่เลย
ลูกดกติดง่าย เงาะ
กินอร่อยมากครับก็ทองผาภูมิ
ฮะ นี่เนี่ยต้นต้นต้นนี้ที่ออกถ่ายออกหลายรายการแล้ว
ครับ
ว่าเงาะทองผาภูมิ
อร่อยจริงครับก็ทองผาภูมิ
เดี๋ยวเดิน
นี่ลองกองครับ
เนี่ยลองกองของสวนเกษตร สมใจนึก เดี๋ยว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 มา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 ดูทุเรียน
ลองกองก็ต้นสวยครับใบสวยเลย
อ่า เอ๊บเอ๊บเอ๊บ
ไปครับเราตามลุงไปเที่ยวชมสวนกัน
นี่ก็ หลงหลงลับแล
นี่ครับหลงครับ
เนี่ยฮะ อ่า ก็ ก็นี่ก็
กำลังดอกออกดอกนะครับ หลงลับแลตอนนี้กลายเป็นหลงทองผาภูมิไปแล้ว
ต้นนี้ก็จะจะมี
ใช่ครับ ดอกโห
เนี่ยดู โอ้โห
ออกดอกออกดอกเยอะมาก
ไอไอไออ่า ไอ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 นี่สุกแล้วเดี๋ยวเวลากลับลองตัดเอาไปสักสัก
ครับ
อ่า อ่า
กล้วยหอมนะครับ
นี่นี่ลองกองอ่า นี่ นี่ต้นนี้นะฮะพวงมณี
พวงมณีครับต้นนี้พวงมณี
อ่านี่นี่ต้นนี้พวงพวงมณี พวงมณีก็ลูกดก
ต้นใหญ่ครับ
อ่า
เนี่ยช่วงนี้กำลังติดดอก นะครับที่สวน
นี่ก็ ชะนี ดอกดอกเยอะ
ชะนีครับต้นนี้ก็ชะนี
นี่ นี่นะครับ มันเป็นเป็นเป็นสวนผสมนี่ก็ปลูกแซมแซมไว้ ทุเรียน ก็ ต้นนี้ก็ชะนี ชะนีทอง
นี่ก็ชะนีทองนะครับ
นี่นะครับมาไฮไลท์ของของสวน เกษตรสมใจนึกนี่นะครับ
อ่า
ก้านยาวทรงขวดนะ
ก้านยาวนะครับนี่ตามลุงไปดูกันเลยครับ
นะ นี่นะครับ ต้นนี้นะลูกละหมื่นต้นละล้านครับเนี่ยก้านยาวทรงขวด ของสวนเกษตร สมใจนึก นี่นะครับ ปี ปีที่แล้วออก ออกรายการ ลง YouTube ก็ สิบสิบสิบประช่องที่ที่ที่มาถ่าย ทุเรียนทองผาภูมิ
ครับ
เนี่ยต้นเนี้ยลูกละหมื่นต้นละล้าน
ต้นใหญ่มากครับ
นะ อ่า
กิ่งก้านยาวมากครับ
นี่นะเป็นเป็นไฮไลท์ของจังหวัด กาญ ทองผาภูมินี่ฮะต้นนี้แหละครับ
โอ้ครับ
เป็นทุเรียนที่ว่า นำโชค นี่นะครับที่ ที่ค้ำเนี่ยเป็นเป็นแป๊บขนาดใหญ่ฮะ เพราะว่าเนี่ย นี่นะครับจะดกทุกปีปีละร้อยกว่าลูกทุกปี นี่นะ ต้นนี้เนี่ย ปีที่แล้วมีสองร้อยกว่าลูก คนตัดบนเลย ตัดไป บ่นว่าเสียดาย แต่ทำไม ทำไมตัดต้นกระต่าย
ครับ
เนี่ยเนี่ย
เราต้องตัดทิ้งบ้างผมติดดอกเกินไปเนาะ
ฮ่าฮ่าฮ่า อ่า
กำลังติดดอกนะครับเนี่ย
นี่ก็เงาะ
ก้านยาวทรงหวดนะครับ
ครับ อ่านี่นี่ก็เงาะทองผาภูมิ
เงาะ เงาะทองผาภูมินะครับ
นะฮะ เนี่ยนะครับ
เงาะกำลังติดดอกนะครับ
อ่า
เนี่ยเริ่มติดดอกเยอะเลย
นี่เดี๋ยวก็มาชมไอ้ว่า กระท้อน ปุยฝ้ายอลังการฮะต้นเดียวนะ
ต้นใหญ่มาก
ต้นใหญ่มากฮะ ดกต้นดกเป็นตัน ต่อต้นนะฮะเนี่ยนี่นี่นะครับ
ต้นใหญ่มากครับ
อ่า
แล้วตอนนี้ก็กำลังดอกครับดอกเต็มต้นเลย
กระท้อน ทองผาภูมิปุยฝ้ายฮะพันปุยปุยปุยฝ้าย
พันปุยฝ้ายนะครับ กระท้อนพันปุยฝ้าย
นี่นะครับ นี่แหละครับพันธุ์ปุยฝ้าย
โอ้มีอยู่หลายต้นนะครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้โห ต้นใหญ่ครับต้นใหญ่ทั้งนั้น
ไอ้ไอ้ไอ้ไม้ไม้นี่ตอนตอนนั้นปลูกปลูกอะไรนะ
ไอ หัวอะไรนะ
ไอ้หัวบุก
หัวบุกหัวบุกเนี่ยครับ
อ๋อหัวบุกอ๋อธรรมดามันก็ขึ้นแล้วแต่ตอนนี้มันก็
ใช่ครับ
หน้าหน้าหน้าเขายกอ๋อแต่ก็ขึ้นขึ้นเยอะเหมือนกัน
ใช่ เดี๋ยวฝนตกแต่เขาก็ขึ้นใหม่
อ่า อ่าวันตกแล้วก็ขึ้นใหม่นี่แหละครับเราเพื่ออัดอนุรักษ์ ไว้ด้วยภูมิปัญญาชาวบ้านชาวสวนไงเขาเรียกว่า สวนควรอนุรักษ์
อ่า
ต้นไม้อะไรที่ว่ามันดีควรอนุรักษ์ก็ อนุรักษ์ เนี่ยอย่างอย่างต้นกระท้อนเนี่ย ก็ประมาณสามสิบ ถึงสี่สิบปีเนี่ยนะครับที่ต้นใหญ่ๆเนี่ย
อ่า
เราปลูกไว้เพื่ออนุรักษ์ว่า ให้คนเขารู้ว่าเขาดูว่า ของดีมันมีก็ควรจะอนุรักษ์เอาไว้
อย่างนี้ครับ
อ่าอ่าเนี่ยเนี่ย อ่าเนี่ย มาทุเรียนอ่า นี่ครับอ่าต้นไม้ต้นนี้ชื่อว่าพริกพาน
ต้นพริกพานนะครับ
อ่า มันเป็นไม้ควรอนุรักษ์เป็นไม้ขึ้นขึ้นในป่า แต่ก็เอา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 มาปลูก เขาบอกว่ามันเป็นเป็นไม้ที่ มีคุณประโยชน์เป็นมันเป็นยาด้วยใช่ไหมฮะ เนี่ยต้นพริกพาน
เป็น กินได้นะครับ
กินกินได้กินได้ลูกมา
เป็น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 เครื่องปรุงเป็นเครื่องเทศใช่
เป็นเครื่องปรุงเครื่องเทศ
อ่าเครื่องเทศ
ประมาณนั้นนะครับ
นี่ นี่ก็ลองกอง
ลองกองนะครับฝั่งนี้ก็มีลองกองสองต้นเรียงกันนะครับ
อ่าอ่า อ่า มี มีลองกองเดี๋ยวก็นี่ก็ทุเรียน นี่
ทุเรียนนี่ติดดอกเยอะมากครับปีนี้
ทุเรียนหมอนทอง
มากมากกว่าทุกๆปี
นี่ก็ เป็น ทุเรียนพระเอกอีกต้นหนึ่งที่คู่กับทุเรียนก้านยาวทรงขวดทรงหวดก็นี่ชะนีทอง
อ่า ชะนีทองนะครับ
ของสวนเกษตรสมใจนึก
ชะนีทอง
ต้นนี้ก็ ออกผลปีละสองร้อยถึงสามร้อยลูกทุกปี
ครับต้นใหญ่มากครับต้นนี้
ฮะต้นใหญ่ชะนีทองฮะ อายุสี่สิบปี
โอ้โห
อ่า
สี่สิบปีแล้วครับต้นนี้
ฮะก็ คู่กับ กันยาวอ่ะคู่กันยาวกันยาวก็สี่สิบปี
คู่กับก้านยาวนะครับ
อ่ะเนี่ยครับ
ดอกกำลังออกเลย
โอ้ดอกออกนี่นะครับ ปีนี้ก็น่าจะติดติดเยอะติดเยอะ ต้นสมบูรณ์
สวย
นะฮะเนี่ยเนี่ย
ต้นใหญ่ครับต้นใหญ่
อ่าสมบูรณ์มาก
ก็ต้องต้องต้องได้ได้ใช้เหล็กค้ำเนาะ
อ่าฮะโอ้ถ้ามาใช้เหล็กไม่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 ได้หรอกเนี่ยเพราะมันต้องทำให้ให้อยู่ ปีหนึ่งก็ สองถึงสามร้อยลูกทุกๆปีต้นนี้ดก ทุเรียนชะนี ทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
อ่า นี่แหละครับของดีของสวนเกษตรสมใจนึกนะครับ สำหรับใครที่ต้องการที่จะมาศึกษาเรียนรู้นะครับก็สามารถ ติดต่อได้เลยนะครับทางหน้าเพจสวนเกษตรสมใจนึกอำเภอทองผาภูมิก็ได้นะครับ ซึ่งจะมีเบอร์โทรอยู่นะครับ ติดต่อผู้จัดการเปียก็ได้ครับ เบอร์โทรตามหน้าเพจเลยครับ เรียนรู้เกี่ยวกับต้นไม้ได้หลายชนิดที่เราปลูกไว้แล้วก็เรียนรู้แบบเชิงท่องเที่ยวเนาะ มาดูทุเรียน ก้านยาวทรงหัวที่สวนเราทุเรียนลูกละหมื่นนะครับ ลองมาดูมา ซื้อมาชิม ศึกษาร่วมกันครับ เอาครับลุงลาท่านผู้ชมหน่อยครับ
ขอบพระคุณมากครับที่ได้สนใจ ทุเรียนทองผาภูมิของจังหวัดกาญจนบุรี จากสวนเกษตร สมใจนึกขอบคุณครับเชิญเชิญทุกท่านครับ
ครับผม